ครับ ตอนนี้เราก็พบกันใน map Primait Pursuit นะครับ นี่ผมจะมาล่าไดโนเสาร์ใน map นี้นะครับ ปืนที่ผมจะใช้ก็จะเป็นปืน snipe นะครับ กระบอกนี้เลย รถยนต์ก็จะเป็นรถตำรวจ แรงนะ เดี๋ยวรอเวลาก่อน ก็คนน้อยมากเลยเซิร์ฟนี้ เก็บของ มาเก็บกล่องซ่อมก่อน ก็ยา ไปเก็บ โดนหนึ่งดอกครับ ว่ามันแอบในถ้ำเลยนี่นะ โดนหนึ่งเม็ด เอ้ายิงว่ะขึ้นมาแล้ว ยืนให้ยิงว่ะ เอา ตัวฝั่งนี้ละ โดนหนึ่งเม็ดไล่ยิงนะครับจังหวะนี้ เสาแม่งวิ่งหนี เป็นนักล่ายิง จากกับนักล่าซะเอง โดนตายแล้ว โดนเกือบตายแล้ว นู่นแล้ววะ โดน แตก ชนะแล้วครับ อย่างโกงอ่ะสไนอ่ะ ผมเป็นผู้เล่นระดับสูงเลยนะ โกงอยู่นะตอนเนี้ยคิดมันอะ เก็บของอ่ะ นั่นไปล่าเลยวะ เก็บของซ่อมก่อนนะ มันยิงแล้วมันยิงแล้ว เฮ้ยรถพังไปแล้ว โอ้โห ไอ้หนูขึ้นรถเร็ว ไอ้ ไม่ขึ้นรถเหรอน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวแล้ว โอ้โห โอ้ตายเลย แม่งเอ้ย คนมีอย่างน้อย skin ไม่โหลด มาครับ ดมกลิ่นเลย บู เอ้ยไม่ทันว่ะแม่งแรงจัด เอานี่ป่ะ รถ แตกรถมึงแตกแล้วไอ้น้อง แตก ไล่กวดเลยจังหวะนี้ จะไม่มีไอ้นี่ก็เอา มานี่มึงมานี่ มึงมานี่ไปไหน คำราม ขวัญ ดูวิ่งดูวิ่ง ดูวิ่ง <laughs> ตาย ไหนอีกคนวะ ไหนอีกวะ เพื่อน พี่น้องแอบที่ไหน พี่น้อง วางกับระเบิดด้วยวะ ผมไม่เหยียบหรอกนะ นี่แน่ <laughs> โอ้ผมเหยียบระเบิด ชนะ โอ้ผมได้เป็นวะ อะไรวะ ยิงไดโนเสาร์สักหน่อย ผมเจอแล้ว โอ้ไม่เลยวิ่งตามไม่ทันวะ แอบก่อน เดี๋ยวฮักแตก เดี๋ยวฮักแตก ไปหมดแถบ ไม่ผมจะตายเปล่าเนี่ย สวยเพื่อนเฮ้ยมันโดดทำไมวะน่ะ พลาดแล้วไอ้หนุ่ม ได้ด้วย ไม่ทันว่ะ พังแล้วเลย เออ ทีเล็กอะ ไม่ตายแล้ว ไม่ทันวะเฮ้ยเหลือคน นก เหลือไอ้นก โอ้ยนก เชี่ย ตาย แต่ไปตอนอยู่ในแมปเลยดีกว่าเนาะ ทีเล็กว่ะ วันนี้ผมได้มากับครอบครัวนะครับมาเป็นครอบครัวเลย เก็บกับระเบิดก่อน มาตรงนี้แหละ เขาจะออกมานะ เก็บให้หมด ดูว่าอยู่ไหนอุ้ยมาแล้ว เข้าไปอีก1 เมตร เข้าไปอีก1 เมตรเฮ้ยมันเขาจะวิ่งนะเขาจะวิ่งละ เข้าไปอีก1 เมตร ไปพังรถของนกพิราบว่ะ เข้าไปอีก1 เมตร ปัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งมาด้วยไอ้เชี่ยเวรละ โดน มันเขาไม่ตามผมเฮ้ยเขา อะไรกันแน่วะ โดน ตายแล้วล่ะตายแล้วล่ะ โดน โอ้ย เวรละเวรละ เวรละเวรละเวรละ ยังไงโดนรถครอบครัวผม โดนรถครอบครัวผม ปัง ตายแล้วนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวปืนติด เขาไม่กล้าออกมานะ เขาโดนทีเดียวเขาตายอ่ะ ผมล่าแล้วกัน นี่ไง ตาย ไม่ตายแล้วกัน มันอยู่ว่ะ มาครับ เดี๋ยวอยู่ในตาที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมได้เอา100 นัดมานะ มาลองยิงดูสักหน่อย ยิงมานานแล้วยังไม่ได้เล่นเลย เล่นแต่ไหน ปุ๊บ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  เราถอยไปเก็บยา สูตรเดิม เฮ้ยขึ้นไปฟังก่อน ก็ออกมาเลย เฮ้ยเขายืนนิ่งว่ะโอ้โห ทำใจไม่กล้าตาย ลอยนัดกันด้วยนะ เฮ้ย ไม่ตามกันไดโนเสาร์ยืนนิ่งว่ะ อุ้ย ชนเผ่าคนยักษ์ ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ <laughs> ทำไมตัวใหญ่อย่างงี้วะ รอดไหมเนี่ย เสียงกับรถบรรทุก แม่งเอ้ย ตัวโกงเลยตัวนี้ ทุก ตัวน้อยก็จะเปรี้ยว หลังมายิงแม่งเลย โอ้ แต่ก่อนขอชีวิต มาแล้ว ขับอยู่ก็รอต่อไปนะ ระยะใกล้ไม่ได้เลย skill มันโกงจัด โอ้ยยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยน้ำมันจะหมดเวรละ ต่อเลย มาแล้วเพื่อนต่อไป ใกล้ไม่ได้นะ โอ้โหติดกิ่งไม้ ไปรอดโอ้โหเพื่อนแตกแล้ว เหลือกี่คนวะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่น่าเลย บอกแล้วอย่าไป เสียงเลยเหมือนรถบรรทุกอะ เฮ้ย ไป อยู่ใกล้ไหมนะตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย ผมต้องเติมน้ำมันก่อนวะ เฮ้ยเหมือนผมจะรอดว่ะ ไปแล้วจ้า ไอ้น้องพลาดแล้ว อุ้ยไม่ทันแน่เลย ทันปะวะมาแล้ว10 วิ 10 วิ 10 วิ ไปแล้วจ้า ที ไปแล้วไปแล้ว รอดครับผม yes แล้วผมคนเดียวผมยังรอดอ่ะ เอาละครับก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ <coughs> ฝากไลค์ก็ติดตามให้ผมด้วยครับ